ราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในอาชีพ หลังย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปล่าตาข่ายกับนาโปลีแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขซื้อตัวถาวร 38 ล้านปอนด์ซึ่งหมายความว่านี่อาจเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของเขาค่ะ ดาวยิงวัย 22 ปีจำเป็นต้องย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดภายหลังกุนซือรูเบนอาโมริมปรับโฉมแนวรุกครั้งใหญ่ด้วยการคว้า 3 หัวหอกอย่างมาเทอุส คุนยา ไบอัน เอมเบอโม และเบนจามิน เซสโกเข้ามาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวมกันราว 200 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ค่ะระหว่างช่วงพรีซีซั่นของแมนยูไนเต็ดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาฮอยลุนเคยยืนยันว่าเขาคิดว่าแผนการของเขาชัดเจนมากและนั่นคือการที่เขาจะอยู่ต่อและต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขายังเด็กมากเขาคิดว่าบางครั้งผู้คนก็ลืมเรื่องนี้ไปเขาอายุแค่ 22 ปีแน่นอนว่ากองหน้าทุกคนไม่ได้ยิง 100 ประตูในวัย 22 ปีแต่เขาได้เรียนรู้มากมายเขาคิดว่าหลายคนคงได้เห็นจากเกมการเล่นของเขาค่ะเขาเริ่มพัฒนาและทำได้ดีขึ้นในด้านพื้นฐานต่างๆตอนนี้เขากำลังฝึกตัวเองให้เฉียบคมและเขาก็ทำผลงานได้ดีมากในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเขาแค่กำลังโฟกัสกับการทำแบบนั้นต่อไปการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขามันทำให้เขาเฉียบคมขึ้นดังนั้นผมจึงยินดีต้อนรับทุกสิ่งที่เข้ามาผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเมื่อมีการแข่งขันในทีมและมันยิ่งทำให้ทีมเฉียบคมขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามการตัดสินใจย้ายทีมเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายค่ะซึ่งจนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นก้าวที่ถูกต้องของฮอยลุนหลังเจ้าตัวซัดไป 4 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดในทุกรายการให้กับนาโปลีภายใต้การนำของเทรนเนอร์อันโตนิโอ คอนเต้ฮอยลุนค่ะกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้งและได้เป็นตัวหลักในแดนหน้าของนาโปลีโดยมีเควินเดอบรอยอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนเป็นเพย์เมเกอร์อยู่ด้านหลังรวมถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่คอยขับเคลื่อนเกมแดนหลังขณะเดียวกันฮอยลุนเผยถึงการเซ็นสัญญากับนาโปลีว่าอันโตนิโอ คอนเต้เป็นโค้ชระดับท็อปผมมาที่นี่เพราะผมรู้ว่านี่เป็นก้าวสำคัญสำหรับผมนาโปลีเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและเป็นสถานที่ที่น่าอยู่มากนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการในอาชีพตอนนี้หลังจากผ่านไป 6 เกมค่ะ นาโปลีซึ่งไปแชมป์เซเรียอาเมื่อปีที่แล้วกำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยผลงานชนะ 5 นัดและแพ้เพียงนัดเดียวซึ่งถือได้ว่ากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีค่ะสำหรับการป้องกันแชมป์ลีกและดูเหมือนว่าการก้าวเท้าออกจากแมนยูไนเต็ดจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องของฮอยลุนนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN